โอ้โหฮ้อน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 ข้าวเหนียวเธอ
ข้าวเหนียวฮ้อนๆเลย
เออ อือหือ
ฮ้อนอีหลี
นี่
อันใดอีก
ตำส้มซอยจุ
ตำบักหุ่งซอยจุ
เออ
เอาสิได้บ่
สวัสดีครับพี่น้อง อยู่กับผมอีกแล้วเฮียตั้มหำต่ง Channel
สวัสดีค่ะน้องรักค่ะ
มื้อนี้มาเนื้อกินกับตำบักหุ่งพี่น้อง เขาเอิ้นว่าตำอิหยังบุ โอ้โห มาครับกินข้าวงายนำกัน เฮ้ย ข้าวงาย ข้าวเที่ยง
ข้าวแลง
ข้าวบ่าย เออ มาพี่น้อง รับชมอยู่จังหวัดใดแน่ก็คอมเมนต์บอกหน่อยเด้อครับ นี่มันจังเก่งเสีย
อือหือ
ลูกอีสานของแท้ ปั้นข้าวเหนียวของแท้ แล้วก็เนี่ย 30 กีบ คุยเลยพี่น้อง
อ๋อ กินกับตำบักหุ่งนะ
เว้ย ของแซ่บ อ๋อ เอาเบิ้ง อือหือ
หนูขอแบบเนื้อหวานๆเด้อ นี่ ปาดโธ่ กินปลาแซลมอนเนาะเธอก็ได้เนาะ
น่ากินจังอ่ะ
แซลมอนอีสานแม่นบ่นี่ นี่คำใหญ่ๆเลยค่ะพี่น้องคะ มากินนำกันค่ะ
บรรยากาศยามแลงฝนตกพี่น้อง ฝนตกมาแต่เช้า เขียดฮ้องแอ๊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 ง อื้อหือ ผัก เบิดเท่านั้น ความแซ่บอยู่นี่ล่ะ อื้อหือ โอ้ รสก็หลายพี่น้อง
ผักนำนะ
อื้อหือ
เอาบ่
บ่
กัดแล้ว
เหม็นปาก
อ่ะ มันจังหนึ่งน่ะนะ
มันบ่แม่นปากเนาะ อื้อหือ
อู้ เผ็ดๆคือเก่าพี่น้องคะ ซวงวะคือเก่าค่ะ อู้
ส่งแล้วบ่เสื้อ
แพ็คแล้วนี่ กำลังสิไปส่งนี่
บ่
อีกข้าวก็ไปส่งแล้วแหละ
สนใจเสื้อก็อินบ็อกซ์มาเด้อพี่น้องเอ้ยเนี่ย
ใส่ซุมื้อ ซักจักเทื่อบ่นี่
บ่
บ่ซักเนาะ
ซักเฮ็ดหยัง มันบ่ขัง
<laughs> นี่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 เธอ นี่ นี่ ใส่กับตำบักหุ่งเลย แซ่บตัวล่ะ
ห่วย อ้ายฝีมือดีเด้ ตำบักหุ่ง
นี่ ซอยจุ จุบักหุ่งค่ะพี่น้องค่ะ มา
โอ้ ย่อยใส่มืออ้าย อื้อหือ คุยพี่น้อง ผัก เธอกัดบ่หัน อื้อหือ มันต้องใหญ่ๆ นะ นี่คำเขา นี่ เบะ อื้อหือ แมงวันก็หลาย
อยู่ไฮ่อยู่นาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ
ของแซ่บ มากินนำกันเด้อครับพี่น้อง อยู่ไกล อยู่ไกล
เผ็ด เริ่มเผ็ดแล้วเธอ
นี่จุนี่แหละครับ จุงัวเพิ่นเนี่ย เอ้า อิ่มและบาดนี้
คำใหญ่โพด เริ่มเผ็ดแล้ว แซ่บตัวละ ตำบักหุ่งก็ได้
แซ่บอะเนาะ ฝีมืออ้าย ของแท้อยู่แล้ว จุเนี่ยคำใหญ่
เอา โอ้
อื้อหือ เอาพี่น้อง มื้อนี้ก็พอไปส่ำนี้กันเนาะครับ เนี่ย แซ่บๆ เหมือนกัน ตำบักหุ่งแบบบ้านๆ รับชมอยู่จังหวัดใดแน่ก็คอมเมนต์บอกแหน่เด้อครับ มื้อนี้ก็การกระทำใดวาจาใดบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยเด้อครับ ฝากติดตามเพจผมกับน้องรักแหน่เด้อครับ มื้อนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ